สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 305 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็น rank Grand แต่งตัวสายไฮไลท์ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลย ก็จะเป็นชุดสายไฮไลท์ตามนี้นะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับไปแบบ rank Grand เช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับผมพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นทรงโจรโดนซอยครับผม บอกเลยว่าชื่อนะครับโคตรเท่บอกเลยว่าไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าไม่มีใครอยากเหมือนนะครับผมโอ้โหชื่อโคตรตึงและก็ครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่ rank Grand เช่นเคยแต้มนะครับ 36,013 นะครับตามนี้เลยและก็ครับผมสำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวนะครับก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นหัวขาวครับผมและก็จะเป็นผ้าปิดปากไฟครับและก็จะเป็นตาปีศาจและก็จะเป็นในส่วนของเสื้อแลงโกซีซั่น2ครับทุกคนและก็จะเป็นกางเกงเพลิงทมิฬนะครับลายไฟเนาะและก็จะเป็นเท้าเปล่านะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับผมท่าปักธงนะครับทุกคนจัดไปตึงๆแบบว่าหล่อๆเท่ๆนะครับผมและก็ท่าถ่ายแรงแกนนี่หล่อเกินไปอะเปล่าเฮ้ยและก็ครับนี่เลยท่าฟาร์มาร์ทครับผมหล่อเท่จัดนะครับทุกคนและก็ครับท่า UMP และก็ท่า XM8 และก็ลูกซองมังกรครับผมและก็ท่าสกาครับและก็ปิดท้ายด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงในโซนกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go โย่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง15คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับผมจะมีแต่ผู้บ่าวตึงๆครับทุกคนดูดิเฮ้ยเฮ้ยเขาให้ดอกไม้ผมอุ้ยปาดสเต็กเลยเฮ้ยอย่างนี้ท็อปแพ้โอ้ my god โอ้พยอดชายแล้วก็ครับพิมพ์ไปรักนะจัดไปครับผม ปาติโทท็อปชอบท็อปชอบอย่างนี้ท็อปชอบอุ้ยแล้วก็ครับพิมพ์ไปมีใจให้เราหยอนี่ปาติโทน่ารักเกินเฮ้ย โอ้ปาดท็อปแพ้ท็อปแพ้เฮ้ยไอ้นี่บอกไอ้แก่ท็อปเป้าเฮ้ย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 ไอ้นี่มันบูลลี่บูลลี่บูลลี่ไอ้นี่บูลลี่บูลลี่ก็พิมพ์ไปบูลลี่นะเราโอ้โหมันด่าผมไอ้แก่ท็อปหือหือไอ้นี่เกินไปเกินปักธงใส่หัวแม่มเลยนี่บักปลอบนี่มันแก่มันว่าผมแก่ทุกคนเฮ้ยไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ตอนนี้ท็อปไม่มีอารมณ์และไม่มีอารมณ์พูดแล้วทุกคนต้องปักธงแอคโชว์ความหล่อเท่แล้วป้าโอ้ยตรงนี้สาวปาติโทมุดลอยล้ากันนี่ปาติโทโอ้โหแล้วก็ครับพิมพ์ไป ไม่พิมพ์ดีกว่าครับทุกคนเอ้ยพิมพ์ดีกว่านะครับผมเอาพี่ เป็นกิ๊กไหมจัดไปทุกคนปาติโทอุ้ยใจเกเรใจเกเรใจเกเรครับผมหนีปาตึงจริงๆตึงจริงๆครับทุกคนมาครับทุกคนปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
Pink color, P90 on his hip. Oh, All night dropping 100 fucking clips. Yeah. It's like Fortnite.
อปาติโทยังตึงนี่จัดไปอุ้ยน้องสาวเขายังขำอยู่นี่มุดเลยละกันเฮ้ยไม่ไหวเลยปาติโทโอ้โหแม่ท็อปแพ้ท็อปแพ้ท็อปแพ้ยังงี้ถ้าเขาเราเท่ไปหนึ่งทีเฟียวเฟียวครับทุกคนไอไหนไอคนนั้นไปไหนแล้วทุกคนมันว่าผมแก่โอ้โหบักปลอบนี่หน้าหยุมหัวหน้าหยุมหัวผมบอกเลยนี่หยุมหัวนี่จริงบอกเลยสมควรหน้าหยุมหัวมากๆเลยบักปลอบคนนั้นนี่มันบูลลี่ผมว่าผมแก่ทุกคนแก่ท็อปเปล่าพุนนะอุ้ยผู้บ่าวคนนั้นแบบยังตรงสเปคผมอยู่เลยทุกคนแม่พูดแล้วขนลุกอือหือแม่ไม่ไหวเลยขนตูดลุกกันเลยทีเดียวเชียวอุ้ยจนครับแล้วก็ครับพิมพ์ไป พี่ เลี้ยงเองพุ่นนะเหมือนรวยไอ้เชี่ยโอ้โหอือหือล่องแม่เหมือนรวยโอ้โหเกินไป พี่เลี้ยงเองพุ่นนะแม่มั่นหน้ามากมั่นหน้ามากครับทุกคนช็อตเมื่อกี้คือแบบโคตรมั่นหน้าผมบอกเลยมั่นหน้าชิบหายเชี่ยรวยมากมั้งโอ้โหเลี้ยงเขาโอ้โหตัวเองแม่งแทบไม่รอดทุกวันนี้ไอ้เชี่ยเอ้ยยุคไอ้เหี้ยตู่เนี่ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 แบบหลุดหลุดหลุดนะครับทุกคนเกินอ้าวมันว่าผมเช่าเฉยครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไป20จัดไปครับผมไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนแม่โดนด่าแก่เฉยพุ่นนะโอ้โหเกินไปไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน โย่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง17คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับผมยืนแอคโชว์ความตึงด้านหน้าดีกว่านะครับทุกคนนี่ จัดไปตึงๆครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาผู้บ่าวไหมคนไหนดีอุ้ยมีผู้บ่าววิ่งมาหาด้วยกล้ามทองเอาไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหแม่ผมมั่นหน้าอุ้ยน้องชายคนนี้ก็ได้ย่อๆหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ครับถามไปดิ ใจเกเรเป้า อ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนใจเกเรเป้าอุ้ย เขามุดผมด้วยครับทุกคนคนนี้เข้าใจเกเรชัวร์เอ้ยเดี๋ยวก่อนป๊าดสเต็กเลยชื่ออะไรเนี่ยสาวมหาลัยพุ่นนะ เกอ้าวมันด่าผมว่าเกอือหือไปแล้วหาคนอื่นดีกว่านี่ย่อๆผู้บ่าวคนนี้ดีกว่าครับผมนี่จัดไปแล้วก็ครับพิมพ์ไป เราชอบนายนี่อือหือปาดใจเกเรเฉยเฮ้ยยังเอาเฮ้ยยังเอาผมบอกเลยยังเอานี่แอคหน่อยละกันแล้วก็ครับพิมพ์ไป รักนายนะ จบนี่ ปาติโท อย่างตึงอะทุกคนดูดิอย่างตึงอะบอกเลยว่าอย่างตึงอะโอ้โหแม่ตึงกว่านี้ไม่มีแล้วผมบอกเลยในประเทศเนี้ยโอ้โหอย่างเอาแล้วก็บึมบัมซัมเบไปไอ้นี่มันเต้นไก่ใส่กูด้วยโอ้โหเกินไปเอาเป้าบักปรอบนี่เกินไปทุกคนดูดิมันเต้นไก่ใส่ผมยับเลยอะโอ้โหเกินไปเกินไปเกินไปมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมอยากโชว์ความหล่อที่เอ้า โอ้โห น้องสาวไม่น่ารักเลยนะครับไม่น่ารักไม่น่ารักเลยดูทำเราจะปักธงดู รวยมากมั้งเฮ้รวยหรอเหรียญเนี่ยเฮ้ยหนูรวยหรอคะเฮ้หนูรวยหรอเฮ้มาครับทุกคนปักธงเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
Yeah, I doubled on my eight and then
ปาติโทอย่างตึงนี่จัดไปหล่อๆเท่ๆมึงอย่ามาย่อกับพี่ท็อปอย่าเต้นไก่ใส่แล้วอย่า ยุ่งอย่ายุ่งท็อปขอร้องหยอกหยอกหยอกยุ่งได้ดูมันงอนทุกคนดูมันงอนแล้วมันงอนแล้วบักปลอบนั้นมันงอนแล้วทุกคนเกินไปเอาเปล่าโอ้โหแม่ ไม่ไหวเลยทำทรงเต้นไก่แต่แบบมาย่อกับผมอ้าว รวยมากมั้งนี่ฮึหนูรวยเหรอหนูรวยเหรอคะฮึรวยมากมั้งนี่ฮึเหรียญในเกมนี่ฮึรวยเหรอฮึพี่เริ่มหมั่นไส้แล้วนะครับตอนนี้ฮึแม่หมั่นไส้จริงโอ้โหไม่ไหวเลยแม่หมั่นเคี้ยวบอกเลยหยุ่มหัวเนี่ยหยุ่มหัวเนี่ยทุกคนไม่ไหวเลยนี่จัดไปไอเคียมังกรไปหนึ่งทีโอ้โหหยอกเล่นนะครับทุกคนแม่พี่พูดไปงั้นแหละทุกคนพี่แม่อ่อนโยนจะตายป้าติดโทไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนแม่ไอ้นี่บอกตึงเฉยยอยอหน่อยละกันนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับตอนนี้คนในห้อง24คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับผมจะมีแต่สายเติมนะครับผมยอยอหน่อยละกันนะครับจัดไปแจมแจมเอาว่ะเขาย่อด้วยว่ะบอกรักหน่อยละกันรักนายนะ จุ๊บจุ๊บนี่จัดไปครับผมแจ่มแจ่มครับทุกคนแล้วก็มุดหน่อยละกันนี่อือหือปาดใจเกเรเฉยนี่จัดไปเฮ้ยอยากเอาอยากเอาอยากเอาอือหือแล้วคือมีสาวมาว่าผมปัญญาอ่อนเฉยแล้วก็ครับพิมพ์ไป ว่าผมเหรอจัดไปครับผม เฮ้ยอีหยังวะแล้วก็นี่ทาสกาไปหนึ่งทีอือหือปาดสเต็กเลยสเต็กเลยผู้บ่าวคนนี้อือหือชื่ออะไรวะเนี่ยดูชื่อหน่อยดิผู้บ่าว โอ้โหโอ้โหมันด่าผมผู้สาวคนนี้ด่าผมเชี่ยแล้วก็ครับพิมพ์ไป มึง เหงาอ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคน นี่จัดไปครับผมส่งไปเลยครับทุกคนเชี่ยทรงนี้เหงาทรงนี้เหงาชัวร์แล้วก็ถ่ายแรงอัดหน้าแม่งทีหนึ่งแล้วกัน กดทางงงเงาเอ้า แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ หนักหัวมึงหรอ จัดไปทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผู้สาวแอคไรไก่แล้วก็ครับพิมพ์ไป แอคให้หมาถามนี่จัดไปครับผม ปาดเชดเคเอาว่ะมีว่ะกูก็มีนี่จัดไปมาดิมาดิบักปลอบนี่มาดิมาดิผู้สาวมาดิ เอาจัดไปนี่มีทุกท่าบอกเลยไอ้ท็อปมันมีทุกท่านี่จัดไปแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม มึงอย่าโชว์โง่จัดไปทุกคนเชี่ยขอเน้นคำหยาบหน่อยละกันนะครับทุกคนมาครับทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing.
จัดไปทุกคนตึงๆแล้วก็ถ่ายแรงอัดหน้าไปหนึ่งทีป้าสเต็กเลยบอกเลยผู้บ่าวคนนี้สเต็กเลยอย่า1-1อุ้ยท่า1-1เฉยอุ้ยท่า1-1เฉยแล้วก็ครับพิมพ์ไปอย่าเขินอีดอกจัดไปครับผมตึงๆครับทุกคนอือหือแหม่ทรงนี้เขินชัวร์ทรงนี้เขินชัวร์ผมบอกเลยเขินชัวร์1-1ได้หมดสวะอุ้ย แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม อะไรนะจัดไปทุกคน เฮ้ยเอาว่ะเอามาดิมาดิดอกมาดิมากับท็อปนี่มาดิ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 ไอ้ท็อปได้หมดบอกเลยท็อปเอาสุดนี่ท็อปเอาสุดบอกเลยท็อปเอาสุดโอ้โห1-1กับกูได้สวะพุ่นนะแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม มึงเป่า สวะนี่อุ้ย เฮ้ยแรงบอกเลยแรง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 จัดแรงจัดบอกเลยแรงจัดแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม อย่าดอกทองนี้อุ้ยปาดเสพเสพเสพอ่ะพิมพ์ใหม่ครับผมแหมเมื่อกี้มันเซ็นเซอร์นะครับทุกคน ชื่อโกโง่เอ้าเรื่องของกูแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผมอย่า ดอกทองนี่จัดไปทุกคนนี่จัดไปอือหือเอ้ยเอาดิก็มาดิอีสันขวานมึงมากูนี่มาดิชอบมากเลยช่วงนี้โอ้โหแม่โดนแต่สาวด่าเต้นไก่ใส่มาน้องสาวปาดจัดมันจัดแม่งเลย มึงอะดอกทองกูผู้ชายแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ กูผู้ชายอีโง่จัดไปครับผมโอ้โหแม่โง่แล้วอวดฉลาดนักนะโง่แล้วอวดฉลาดนักนะแม่1-1ไม่ควายเอ้ามาดิแล้วก็ครับพิมพ์ไป มาดิ อีดอกจัดไปครับผมอุ้ยเฮ้ยโดนผู้ชายด่าว่าอีดอกนี่แสบนะกังบัตรฟรีจริงจริงเชี่ยนี่จัดไปบัตรฟรีอีกังอีโสกังมึงมันโถกังบักปลอบนี่แล้วก็นี่จัดไป แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ มึงมันอีโสกังจัดไปครับผมมาดิสวะโอ้โหเฮ้ยแม่งด่าผมโคตรแรงอะผู้สาวแม่งด่าแรงจัดอะแต่ว่าผมก็ด่าแรงอยู่นะผมก็แบบช่วงนี้รู้สึกว่าแรงๆแปลกๆนะครับทุกคนรับเพื่อนดิมึงรับเพื่อนดิแล้วก็พิมพ์ไป รับเพื่อนสิเชี่ยอยู่แคนดังซะด้วยนะครับทุกคน จัดไปเชี่ยอยู่แคนดังนะเนี่ยแคนดังเลยนะครับทุกคนเชี่ยแคน top three ก็ได้ของประเทศเลยนะครับทุกคนอีดอกนี่อีสันขวานี่กูรับแล้วควายอุ้ยแล้วก็ครับพิมพ์ไป โสกัง บัตรฟรีอีดอกทองนี่จัดไปอุ้ย เอาดิเฮ้ยอย่างเอาอย่างเอาแล้วก็นี่ซาสกาอัดหน้าไปนี่น้องบอกว่าทำคลิปหน่อยจัดไปทำอยู่ตอนนี้ทำอยู่นี่จัดไปนี่ตึงๆแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ อย่า ดอกทองนี่จัดไปทุกคน ออกมา นี่จัดไปแรงๆนะครับทุกคนนี้อุ้ยแม่โดนผู้ชายด่าอย่างนี้แม่งเป็นกูร้องไห้อะจริงร้องไห้เป็นผมแม่งร้องไห้แบบขี้มูกโป่งแล้วว่าทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับอีสาวนี่ดีกว่าครับผมแม่ทำทรงปากดีแต่แพ้อันนี้ก็ไม่เอานะครับผมไปครับทุกคนไป1-1กัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมขอซื้อปืนก่อนละกันนะครับ Desert Eagle ครับทุกคนและก็ ice wall และก็เกาะ2ครับผมไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์งหัวผู้สาวคนนี้ดีกว่าครับแหมปากดีด่าผมเฉย อันนี้ท็อปบอกเลยว่าไม่ยอมนะครับผมไปทุกคน here we go here we go let's go let's go ทำทรงปากดีนะครับทุกคนอีดอกเนี่ยแหมท็อปรับไม่ค่อยได้ว่ะ ท็อปบอกเลยว่าท็อปรับไม่ได้นะครับผมอาจารย์เอ๋ หัวโยกไปแม่ อย่าทำตัวสะทุน โง่ก็แค่เงียบนะครับทุกคนคนแบบนี้จริงผมบอกเลยไอ้พวกนี้นี่ปากดี ด่าใครไม่ด่าด่าท็อปโอ้โหแม่ท็อปยิ่งชอบนะครับผมโดนด่าเนี่ยไอ้ท็อปมันเอาสุดผมบอกเลยไม่เอาสุดจริงอือหือ ไปทุกคน let's go let's go let's go มันปากดีนะทุกคนผมรับไม่ค่อยได้นะครับผมยิ่งเป็นผู้สาวด้วยโอ้โห ท็อปนี่ของขึ้นบอกเลย ท็อปของขึ้นนะครับผมบอกเลยไปทุกคน เฮ้ย here we go here we go let's go let's go let's go ผู้สาวแม่งปากดีเกินอ่ะผู้สาวคนนี้จริง อุ้ยไม่ตาย วันวันวันยังหวะนี้วันผมบอกเลยวันวันวันโอ้โหแม่แล้วก็นี่ปักธง แล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีนี่เฮ้ยของจริงบอกเลย ชอบมากเลยถ้าถ่ายแรงตอนนี้นี่อือหือแม่ถ่ายขึ้นแรงแกนแล้วนะครับทุกคน รอมาประมาณ 3-4 เดือนได้เนาะกว่าแม่งจะแก้โอ้โห อัพแต่ของเซิร์ฟไม่แก้อือหือ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย สองสูตรแล้วนะสาวเฮ้ยจะเรียกสาวไม่ได้ต้องเรียกอีดอกทองนะครับทุกคน เฮ้ยไม่ไหวเลย สันขวานนี่ผมโคตรเกลียดเลยนะครับทุกคนผู้สาวปากแบบเนี้ยแต่ก็เป็นสเต็กผมอยู่ดีนะครับทุกคนแต่ก็เกลียดเนาะ เอ้าตายแล้วเหรอเฮ้ย นี่จัดไปแล้วก็ถ่ายแรงนี่อือดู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 อีดอกดูมึงดูแหม่ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับทุกคน ขำขันนะครับผมแหม่ขำขันขำขัน ไม่ใช่คำว่าด่านะทุกคนแหม่ผมไม่ได้ด่าเขานะผมแค่แบบชมเฉยๆนะ ดอกทองอะไรเงี้ยนะฮะทุกคน แหมไม่ได้ด่าเลยไม่ได้ด่าเลยด่าทำไมแม่ไอเราก็แบบผู้ชายแบบใสๆใสๆผู้สาวอยู่ใสอะครับน้องๆ เฮ้ยมันเขี้ยว อย่าให้เจอนะหยุมหัวแม่มเลย อย่าให้เจอนะไอ้ท็อปหยุมหัวผมบอกเลย อาจารย์เอ๋อ่ะอีกเม็ดไหม อันนั้นแน่เอาว่ะไวไวนะไวนะครับเนี่ย ไวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย วันไปดิ เฮ้ยต้องจัดอย่างนี้ต้องจัดนี่ต้องโดนอีหนู เธอมัน แหมหยุดรอเรือไว้ทันแหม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 ใจเย็นท็อปใจเย็นก่อนท็อปใจเย็นก่อนแหมท็อปเบาเบาท็อปเบาเบาได้เบานะท็อปแหม ผมนี่ก็อดหักห้ามใจตัวเองไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคน ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีว่าช่วงนี้แบบฝีมือโหดไปหน่อยนะครับทุกคนแหมยิงได้เราก็ต้องขิงตัวเองเนาะ ไปทุกคน let's go นี่แอคแอคแอคฮะแอคฮะซื้อมาต้องแอคครับผมไม่ใช่เดินจู่ๆเดินมาด่ากูบักปลอบ ท็อปหัวเสียท็อปหัวเสียอุ้ย ผมยิงได้นะ วิ อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยไม่โดนเฉยครับทุกคน ตายซะ โอ้โห สาวอย่าปากดีกับท็อปนะคะนะคะสุดสวย ขอร้องนะอย่าปากดีกับท็อปนะครับผมแหมท็อปมันเอาสุดแล้วคือท็อปไม่เอาจริงด้วย ผมเปิดโหมดปีศาจไหมทุกคนจัดแล้วไม่แบบเม็ดเดียวเม็ดเดียวอะไรเงี้ย เนี่ยโหมดปีศาจผมเนี่ยต้องจัดแล้วป้าสเต็ปจิงโจ้เนี่ยเฮ้ย หมั่นเขี้ยวนะครับทุกคน ผู้สาวคนนี้ก็ปากดีด้วยแหละคือแม่งด่าผมโคตรแรงอ่ะ ผมแบบ ไม่ชอบเลยนะครับผม แหมไม่โดนแหมถ้าโดนนี่วันบอกเลยวัน วิวันวันจัดนะครับทุกคนแม่ ตายซะโอ้โห อย่าหวั่นอีหนูอย่าหวั่นนี่ถ่ายแรงไปหนึ่งที ของจริงไง ไอ้ท็อปมัน number one number god นะครับผมทุกคนเออหือ เด็ดดวงทรงฤทัยจริงๆนะครับทุกคนแหมไอ้ท็อปนี่อย่างเอาบอกเลยว่าโคตรเอานะครับผม บอกเลยว่าสุดหล่อสุดสวยทั้งหลายเนี่ยติดใจไอ้ท็อปกันทั้งนั้นแหละ หยอกหยอกหยอกแม่เสียงอุบาทอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนจอดเมื่อกี้โอ้ผมก็ขยันทำเสียงงี้เนาะไม่ไหวเลยไปทุกคน60แล้วนะจะ70อีกอันนี้ไม่เอาน่ะเฮ้ย3 EP ติดเลยน่ะ70นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนนะครับท็อปจ๋าท็อปคุง ปาดขวา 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 ปาดซ้าย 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 ปาดขวา ขวา ซ้าย ซ้าย อาจัดไป ดูท่าตั้งไอวอลโอ้โห ตั้งไอวอลโคตรเอาอ่ะ ไหนอยู่ไหน ตายซะ แตกไปซะแตกไปซะสภาพ70เฉยทุกคน เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเวอร์นะเวอร์นะ70นี่เวอร์นะโอ้โห เกินไปทุกคนดูสภาพคนที่ด่าผมแล้วแม่งนอนกองอันเนี้ยทุกรายนะครับผมอยากแพ้ท็อปอยากแพ้บ้างจังเลยอุ้ยยังไม่มีใครเอาลงเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนเราต้องแบบไปหาท้าคนที่แบบตึงๆเขาแบบให้เอาผมลงบ้างแล้วป่ะตึงเกินไปเปล่าเนี่ยไอ้ท็อปเนี่ยเฮ้ยโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับผมปิดไปด้วย70เช่นเคยนะครับทุกคนก็ damage ครับ1923นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้สาวคนนี้หน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าจะกล้าไปหรือเปล่านะครับทุกคนสงสัยไม่ได้คุยหน้าล็อบบี้หรอกน่าจะแบบแค่ในห้องเกมนอกประมาณนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปคุยกับผู้สาวดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go โย่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับผมแต่รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมแอบดูชื่อแล้วนะครับทุกคนน้องมันลบเพื่อนผมหายไปแล้วนะครับผมแม่ไม่ไหวเลยนะแพ้แล้วลบเพื่อนหนีอีกแล้วอะทุกคนเกินไปอะเปล่าเฮ้ยโอ้โหไอท็อปงงนะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ครับผมก็จะมีเป็นกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับนี่เลยจะเป็นร้านค้าโมโคครับผมนี่ก็จะมีเป็นในส่วนของชุดสีแดงนะครับทุกคนผมเรียกไม่ถูกนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นก้ามทองไม่ใช่ก้ามทองดิต้องเรียกว่า แอคหล่อโชกยามนะครับทุกคนสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับผมอันนี้พี่เลือกมาเป็น AK นะครับเพราะว่าในส่วนของชุดตรงนั้นนะครับแล้วก็เสื้อที่พี่พูดไปนะครับคือพี่มีแล้วนะครับแล้วก็ครับจะมีเป็นในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน Weapon Royale นะครับผมนี่เลยจะเป็นในส่วนของ M14 นะครับทุกคนนี่บวก damage 2ลบ magazine 1ครับแล้วก็บวกแม่นยำ1นะครับทุกคนสำหรับตรงนี้พี่มีแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่ส่งให้ดูนิดนึงจัดไปหนึ่งที อือหือเกลือเฉยแหมไม่ไหวเลยโอ้โหเป็นวันยังไม่ได้ครับทุกคนแล้วก็ครับตรงนี้ก็จะมีเป็นDiamond Royale ด้วยนะครับผมนี้ตึงๆเลยอือหือ ชุดโคตรเท่ ละครสัตว์ปะเนี่ยเฮ้ย สุภาพบุรุษหน้ากากกระต่ายดำอ๋อนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นอกของรางวัลในกล่องนะครับผมพี่มีหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ส่งให้ดูหนึ่งทีจัดไป อือหือเกลือจัดแหมไม่ไหวเลยนะเกลือเกินอาจจัดไปอีกทีนึง เฮ้ยเกลือโอ้เกลือเกินครับทุกคนไม่ไหวเลยโอเคครับทุกคนก็สำหรับกิจกรรมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็สำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว